สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ประเทศจีนค่ะ ที่เมืองเซินเจิ้นนะคะ เวลาที่เราเดินทางมาต่างประเทศเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือของเราเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกได้อย่างดีเลยนะคะ วันนี้ลองมาดูกันค่ะว่าเราจะใช้โทรศัพท์มือถือที่มีอยู่ในมือเนี่ยทำอะไรได้บ้างค่ะ ที่เซินเจิ้นนี้เป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษนะคะ ที่มีโรงงานแล้วก็บริษัท ไอทีจำนวนมาก อยากจะทำสินค้า ไอทีสักชิ้น มาที่นี่ที่เดียวมีครบค่ะ และเมืองนี้ได้รับการเปรียบเทียบว่าเป็นซิลิคอนแวลลีย์ของจีนเลยล่ะค่ะ เวลาที่เราไปต่างแดน รอบตัวเราจะแวดล้อมไปด้วยป้ายต่างๆในภาษาที่เราไม่คุ้น แถมคนที่ประเทศนั้นๆก็จะพูดแต่ภาษาประจำชาติของตัวเอง มองไปทางไหนก็ไม่เห็นตัวช่วย แต่ในยุคดิจิทัลที่คนส่วนใหญ่ใช้ Smartphone กันอยู่แล้ว เราขอแนะนำแอปหนึ่งที่ควรมีติดตัวไว้ก็คือ Google Translate หรือว่า Google แปลภาษาที่มีทั้ง iOS และ Android ค่ะ เวลามาที่จีนนะคะ คนจีนส่วนใหญ่ไม่พูดภาษาอังกฤษค่ะ จะสั่งอาหารเราก็พอจะจิ้มจิ้มในเมนูดูตามรูปได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะต้องสั่งอะไรเป็นพิเศษอย่างเช่น จะบอกว่าไม่ใส่ผัก เอาละสิ จะคุยกันยังไง ก็เปิด Google Translate ขึ้นมาที่แปลได้กว่า หนึ่งร้อย ภาษาทั่วโลก แล้วก็เลือกภาษาต้นทางเป็นภาษาไทย และภาษาปลายทางเป็นภาษาจีน แล้วก็พิมพ์คำว่าไม่ใส่ผักลงไป แล้วแอปก็จะแปลเป็นภาษาจีนออกมาให้ เราก็ยื่นให้เขาอ่าน คราวนี้รู้เรื่องค่ะ หรือว่าจะจับโทรศัพท์เอียงแบบนี้ ก็จะเป็นตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้น ยกให้ดูกันชัดๆได้เลยค่ะ หรือนี่ค่ะ กดปุ่มรูปลำโพงนี้เลย แล้วก็จะมีเสียงพูดภาษาจีนออกมา
不要把蔬菜。
ยื่นให้เขาฟังได้เลย
不要把蔬菜。
แต่ถ้าเราเจอป้ายเป็นภาษาจีนหมดเลย จะหยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์ มือถือก็ไม่มีแป้นพิมพ์ภาษาจีน หรือถึงมีก็พิมพ์ไม่ถูก ยังไม่หมดหนทางค่ะ ก็ใช้ฟีเจอร์แปลภาษาจากรูปภาพได้ค่ะ เราก็เปิดแอปพลิเคชัน Google Translate ขึ้นมาค่ะ พอเปิดแอปขึ้นมานะคะ ก็ใช้วิธีถ่ายรูปค่ะ เล็งไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดถ่ายรูปผ่านทางแอปพลิเคชัน Google Translate ค่ะ เสร็จแล้วก็เอานิ้วทำการไฮไลท์นะคะ ก็จะทราบความหมายออกมา คำนี้แปลว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ เจอป้ายอะไรอ่านไม่ออกก็ถ่ายภาพผ่านทางแอปพลิเคชัน Translate นะคะ แล้วก็เอามือถูๆไฮไลท์ตรงคำที่ต้องการ ก็จะได้ความหมายออกมาเป็นภาษาไทยค่ะ วิธีแบบนี้รองรับ สามสิบเจ็ด ภาษาทั่วโลกนะคะ และนอกจากที่เป็นภาพถ่ายแล้วนะคะ Google Translate เนี่ยยังสามารถใช้พูดได้ด้วยค่ะ เรากดที่ปุ่มไมโครโฟนแล้วเราก็สามารถยื่นให้ คนจีนหรือว่าคนประเทศไหนๆนะคะ พูดใส่ไมโครโฟนแล้วก็จะแปลออกมาเป็นภาษาที่เราต้องการ อย่างเราก็เลือกเป็นภาษาไทยค่ะ เมื่อเลือกภาษาต้นทางกับปลายทางแล้วก็ยื่นมือถือให้คนจีนพูดใส่ แอปก็จะแปลคำหรือว่าประโยคดังกล่าวให้เราอ่าน ทีนี้ก็พอจะสื่อสารกันรู้เรื่องแล้วล่ะค่ะ เอิญเองไปประเทศไหนๆก็เอาตัวรอดได้ด้วยแอปนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปต่างประเทศ โหลดแอปนี้ติดตัวไว้ก็เป็นประโยชน์ค่ะ เจอชาวต่างชาติที่ไหน หรือว่าเจอภาษาที่เราอ่านไม่ออกที่ใด ก็ใช้แอปนี้ละค่ะ มาเป็นตัวช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ก่อนจะไปประเทศไหนๆก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ โหลดแอปที่มีความจำเป็นในแต่ละประเทศเอาไว้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ พอไปถึงแล้วก็จะได้ใช้งานได้นะคะ และโทรศัพท์เครื่องเดียวในมือเราก็จะเป็นผู้ช่วยในการอำนวยความสะดวกได้อย่างดี สวัสดีค่ะ สี่ จี Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า เอช ไอ พี ระบบรักษาความปลอดภัย